ครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการลบลายน้ำ kinemaster ด้วยแอป inchot นะครับ อยากรู้ลบกันยังไง มาดูกันเลย
Love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมช่อง M-leg CHANNEL นะครับ วันนี้ก็จะมาสอน การลบลายน้ำ kinemaster ด้วยแอป inchot นะครับ วันนี้ลบลายน้ำแบบง่ายๆนะครับ เมื่อเราสร้างหรือว่าตัดต่อวีดีโอมาแล้วด้วยแอป kinemaster นะครับ มันจะมีลายน้ำอยู่ด้านบนมุมขวานะครับ เราอยาก จะรู้วิธีลบลายน้ำออก ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะสอนแบบง่ายๆ ไม่นานเกินไปนะครับ แบบรวดเร็วแบบ เข้าใจง่าย มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่วิดีโอเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลือกวิดีโอที่ผมตัดต่อมาด้วย kinemaster มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลบลายน้ำ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเลือกวิดีโอก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีลายน้ำด้านบนมุมขวานะครับ นี่ครับ ลายน้ำตัวนี้นะครับ ว่าเราจะลบออกยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่ คำว่าผ้าใบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ เราเลือกขนาดหน้าจอนะครับ ให้เรากดไปที่ ตรงนี้นะครับ 16.9 แนวนอนนะครับ กดเข้าไปครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราซูมนะครับ มันจะมีลายน้ำอยู่นะครับ ด้านบน ให้เราซูมกดตรงที่ ตัวนี้นะครับ เนี่ยเราก็ลากไปเลยนะครับ นี่กดเข้าไป ลากเข้าไป เราลากเข้าไปจนให้หน้าจอมันมาตรงกับ หน้าหลักของวิดีโอนะครับ ให้มันไม่เห็นลายน้ำเลยนะครับ นี่ครับ ก็แบบนี้ พอซูมเสร็จแล้ว เราก็กดถูกเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เราซูม แล้วก็กดถูกเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ลองเล่นดูนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแบบนี้ไม่เห็นลายน้ำครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันจะมีลายน้ำอีกลายหนึ่งที่เป็นแอป inchot นะครับ ของแอปพลิเคชันที่ผมใช้อยู่นะครับ เราจะลบออกยังไงตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าดูแล้วมันสะดุดตาครับ เราจะลบออกยังไง เราก็ดูว่า มันจะเป็น ลายน้ำอยู่ เราก็กดเข้าไปที่ลายน้ำเลยนะครับ เนี่ยกดเข้าไปเลยที่ลายน้ำนะครับ กดเข้าไป แล้วก็มันจะมีปุ่มกากบาทอยู่ ด้านขวาด้านบนของ ลายน้ำครับ ให้เรากดคำว่า กดเข้าไปที่กากบาทเลยนะครับ กดเข้าไปครับ นี่นะครับ มันก็จะมี ลบฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะลบอย่างถาวรเนี่ย คือมันจะไม่ขึ้นเลยลายน้ำมันจะไม่ขึ้นเลย อันนี้จะเป็นลบถาวร แต่มันต้องเสีย ตังค์เป็นรายเดือนนะครับ แต่ถ้าเราจะลบฟรี เราไปตัดต่อเมื่อไหร่เราก็เข้าไปเราต้องลบทุกครั้งนะครับ เราก็กดคำว่าลบฟรีเนี่ยมันจะลบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเราจะลบอย่างถาวรเลย ตัดต่อ ครั้งไหนเมื่อไหร่เราจะไม่ต้องลบอีก เราต้องกดคำว่าลบอย่างถาวรครับ แต่มันต้องเสีย ตังค์นะครับ รายเดือนนะครับ แต่ถ้าเราจะลบฟรีเนี่ย เราจะลบ ทุกครั้งที่เราเข้ามาตัดต่อคลิปเนี่ยเราต้องลบทุกครั้งนะครับ ลบฟรีนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ นี่นะครับ มันก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ เราก็ลองเล่นวิดีโอใหม่นะครับ เห็นไหม มันก็จะดูสวยงาม ไม่มีลายน้ำ ไม่มีอะไรมาขวางตาเรา ไม่มีอะไรมาขวางคลิปเรา นี่นะครับ สมัครง่ายๆ ไม่ใช่ ตัดต่อง่ายๆ ลบง่ายๆ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าบันทึกนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอ เลือกคุณภาพนะครับ ที่ 1080p นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วมันก็บันทึก นี่นะครับ ขั้นตอนการลบลายน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลบด้วยมือถือง่ายๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอ นำเสนอไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ อัพคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผม ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
I like me better when I'm with you.